ก็เหมือนกันใครชมใครชมเรารู้สึกว่ามันชื่นใจ ความสุขเวทนาทางใจเกิด รสชาติอร่อยของอาหารเป็นเวทนาทางลิ้นเกิด รู้สึก ชอบใจ อร่อย นี่คือความสุขของมนุษย์ทั่วไป สุขเพราะเวทนา เวทนานี่แหละทุกเป็นทุกอย่างที่ทำให้ติดอยู่ในโลก พระอุทายีท่านจึงถามพระสารีบุตรว่าเมื่อไม่มีเวทนาแล้วจะมีความสุขได้อย่างไร นึกถึงเราก็ได้กินอะไรก็ไม่อร่อย วัดเราไวยาวัจกรวัดเราเนี่ยนะ เป็นโรคไต เป็นโรคก็แหละ กินอะไรก็ไม่ได้ กินอะไรก็ไม่ได้ไม่มีอะไรอร่อยกินได้แต่ของจืดๆอย่างนี้จะมีความสุขตรงไหนเรื่องการกิน คนตาบอด ย่อมไม่มี อะไรสวยงามเกิดขึ้นแก่เขาหูหนวกก็เหมือนกันแล้วจะมีความสุขได้ยังไง นี่คือความสุขที่เรียกว่ากามสุข เป็นของปุถุชน สารีบุตรก็บอกว่ามนุษย์ทั่วไปมีความสุขที่เกิดจากกามคุณห้า เมื่อใดบุคคลผู้นั้นบรรลุ ปฐมฌาน ทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานจนถึงอรูปฌาน เมื่อเขาเจริญสมาธิจนถึงระดับฌาน จิตที่มีสัญญานึกถึงความสุขที่เกิดจากกาม เขาจะเห็นว่าความสุขที่เกิดจากกาม ไม่ใช่ความสุขที่แท้ นี่หมายความว่า ความสุขที่เกิดจากสมาธินะเป็นความสุขที่ ละเอียดแล้วก็มีความสุข มากกว่า ความสุขจากกามคุณห้า มนุษย์เรารู้จักแค่ความสุขจากกามคุณห้าแต่คนที่ทำสมาธิถึงฌานเขาจะรู้แล้วว่ามีความสุขที่มากกว่ากามคุณห้า ในสมาธิ ระดับฌานเนี่ยไม่มีเวทนาแต่เป็นไม่มีแต่ไม่มีเวทนาแค่ชั่วคราว เป็นความพ้นแบบชั่วคราวนี่ปาบุตรเปรียบเทียบอย่างนั้น จึงว่าไม่มีเวทนาเนี่ยมีความสุขมากกว่ามีเวทนา อันนี้อธิบายให้เข้าใจถ้า เข้าใจตามหนังสือเท่านั้น แต่ถ้าจะให้เข้าใจว่าทำไม สุขในสมาธิจึงมากกว่าความสุขจากกามต้องทำ ต้องลงมือปฏิบัติ สุขที่มากกว่า สมาบัติมากกว่าฌานสมาบัติก็คือสุขที่เกิดจากการเห็นความว่างแล้วปล่อยวางได้คือพระนิพพาน